สวัสดีครับสี่สิบเอ็ดท่านจ้าเอาเข้ามาใหม่ได้จ้า เน็ตหมุนนิดหน่อยมาแล้วคืนมาแล้ว
แล้วก็
เชื่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเข้าต้องถ่ายข้างหน้าก่อนแล้วก็เดินอ้อมหลังคือข้างให้พาวิ่งเลย
เชื่อมอีกเครื่องหนึ่งอยู่ หวังว่าจะไม่หลุดนะ
เอาไว้บ่ เดี๋ยวก่อน พร้อมเลยได้นี่พร้อมกี่เดือนเลยได้นี่
อืม
น้ำพันบ่เนาะเกือบเข้าเอาเลย
มือหนึ่งก็เลยได้น้ำกลนแป๊บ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  ไปถ่ายอยู่มุมนั่นผู้ใดเพิ่นขึ้นมาเพิ่นขึ้นควายเพิ่นสิสะรอ ท่านทีแรกกระบุงเด้ออ้าว ช่วงนี้ วิ่งร้อยเมตรประจำ น่าจะน่าน่าจะตรงนี้จากไปโน่นน่าจะสี่ร้อยเมตรได้เนาะ ระยะทาง สี่ร้อยเมตรได้ สี่ขาวิ่งสี่ร้อยเมตรอ้าวเปลี่ยนใหม่
ถ้าวิ่งจากข้างนอกไปถึงข้างในวิ่งไง ลองเลยไหมไม่น่าจะวิ่งนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เรื่องนะพี่
จุดสตาร์ทจุดไหน เอามงเนินเนาะ
มาบนนี้บนนี้
เอาเอามงเอามงเนินก่อน
ออกกำลังกายใหญ่ของแท้เลย
เอา เราต้องถอยให้ไกลที่สุด เดี๋ยวถ่ายไม่ทัน โอ้ยังติดใจต้นไผ่อยู่ เอา รอดูความเร็วของพระเอกนะ จะเร็วมากนะ เดี๋ยวผมถอยไปนู่นก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวลงก่อนเร็ว โผล่ขึ้นเนินดินมาแล้วจ้าพระเอกโผล่ขึ้นเนินดินมาแล้ว อ้าวห้ามกระพริบตา
เออคุ้มรอ ผมเห็นแรง เอาลงทางลงแล้วไอ้ เดี๋ยวดิเฮ้ย อยู่ฝั่งนี้เลย เรียนเรียนฝั่งขวา
อ้าว
เรียนฝั่งขวา
อ้าวฝุ่นตลบแล้วครับท่านผู้ชม เอา ดูสิใครจะเร็วกว่ากัน เอา เอาวันนี้วันนี้ถนนโล่งเอา เอา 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 ใจใส่กันจะไปเต้า เอา ไปแต่กูตายแต่กูตาย แล้วประธานสั่งแล้ว ไป เฮ้ย โอ้ย ตาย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 กูตาย กูเป็นลม อ่า เป็นไงท่านผู้ชม เริ่มผอมแล้วผมตอนนี้ เริ่ม firm แล้วเห็นไหม ท่านผู้ชม เนี่ย ดูหน้าตาผมนี่ ผอมเราไปเห็นกับตาเลย ดูดิพุงยุบเลย firm เลยตอนนี้ ว้าย ตายตายตาย พูดข้าพลเนี่ยเองวะ พ่อเอกนี่เป็นนักวิ่งเก่านะเนี่ย
เยี่ยมเลย